Eurocopter EC725 หรือที่รู้จักกันในชื่อ Caracal คือหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ทางทหารที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในด้านความสามารถ ความทนทานและการใช้งานอเนกประสงค์เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ถูกออกแบบและพัฒนาโดยบริษัท Eurocopter ซึ่งต่อมาได้กลายเป็น Airbus Helicopter มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรองรับภารกิจที่ต้องการประสิทธิภาพสูงสุดทั้งในด้านการขนส่ง การกู้ภัยและการปฏิบัติการทางยุทธวิธีในวันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับเฮลิคอปเตอร์ EC725 Caracal อย่างละเอียดว่าทำไมมันจึงกลายเป็นหนึ่งในกำลังหลักของหลายประเทศทั่วโลก โดยช่อง Thai Tactical Thai Tactical จะนำเสนอข้อมูลเชิงลึกที่คุณไม่ควรพลาด EC725 Caracal ถือกำเนิดขึ้นจากการพัฒนาต่อยอดของตระกูลซุปเปอร์พูม่าและคูกาเพื่อให้ตอบโจทย์ความต้องการของกองทัพฝรั่งเศสในช่วงทศวรรษที่ 1990 ที่ต้องการเฮลิคอปเตอร์ที่สามารถปฏิบัติภารกิจได้ทุกสภาพอากาศ ทั้งกลางวันและกลางคืนรวมถึงการปฏิบัติการในเขตทะเลหรือพื้นที่ห่างไกล จุดประสงค์หลักคือการสร้างเครื่องที่สามารถรองรับภารกิจค้นหาและกู้ภัยการรบ Combat Search and Rescue CSAR รวมถึงการลำเลียงกำลังพลและยุทโธปกรณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวเครื่อง EC725 ถูกออกแบบให้มีโครงสร้างแข็งแรง ใช้วัสดุผสมสมัยใหม่ที่ช่วยลดน้ำหนักแต่ยังคงความทนทาน ระบบโรเตอร์หลักแบบ 5 ใบพัดทำให้สามารถบินได้อย่างมั่นคงและลดเสียงรบกวน ขณะที่โรเตอร์หางแบบ 4 ใบพัดช่วยให้การควบคุมทำได้อย่างแม่นยำ ขุมพลังมาจากเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์ปเทอร์โบเมซ่ามากิล่า 2A1 จำนวน 2 เครื่องที่ให้กำลังมากเพียงพอในการบรรทุกทั้งกำลังพลและยุทโธปกรณ์หนักในทุกสภาพภูมิประเทศและภูมิอากาศ ภายในห้องนักบิน EC725 มาพร้อมกับระบบ avionics ที่ล้ำสมัยแผงควบคุมแบบ Glass Cockpit แสดงผลด้วยจอภาพดิจิทัลที่ให้ข้อมูลสำคัญแก่ผู้บินอย่างครบถ้วนและเข้าใจง่าย การออกแบบที่รองรับการใช้แว่นตา Night Vision Goggle ทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจกลางคืนได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีระบบนำร่องและระบบสื่อสารที่สามารถเชื่อมต่อกับเครือข่ายทางการทหาร ทำให้การประสานงานกับหน่วยภาคพื้นดินและหน่วยบินอื่น ๆ เป็นไปอย่างราบรื่น หนึ่งในจุดแข็งของ EC725 คือความสามารถในการรองรับภารกิจที่หลากหลาย โดยสามารถปรับการจัดวางภายในห้องโดยสารให้เหมาะสมกับภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งทหารราบ 28 นายพร้อมอาวุธประจำกายการติดตั้งอุปกรณ์กู้ภัยในทะเล เช่นรอกกู้ภัยและเรือยาง หรือแม้กระทั่งการดัดแปลงให้รองรับอาวุธยุทโธปกรณ์สำหรับการสนับสนุนทางอากาศ การออกแบบแบบโมดูลาร์เช่นนี้ทำให้ EC725 กลายเป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ที่กองทัพทั่วโลกให้ความสนใจ ด้านการป้องกันตนเอง EC725 Caracal ได้รับการติดตั้งระบบป้องกันภัยที่ครบครัน ตั้งแต่ระบบเตือนภัยเรดาร์ระบบเตือนภัยการถูกล็อกเป้าระบบยิงแฟลร์และชาฟอร์ เพื่อหลบหลีกขีปนาวุธ ตลอดจนการเสริมเกราะป้องกันในจุดสำคัญของตัวเครื่อง สิ่งเหล่านี้ช่วยเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตของทั้งนักบินและกำลังพลในภารกิจที่เต็มไปด้วยความเสี่ยง ในภารกิจ CSAR หรือการค้นหาและกู้ภัยการรบ EC725 แสดงให้เห็นถึงศักยภาพอย่างแท้จริง ด้วยการติดตั้งรอกกู้ภัยที่สามารถรองรับน้ำหนักได้หลายร้อยกิโลกรัม ประตูด้านข้างที่กว้างและการออกแบบพื้นที่ห้องโดยสารที่สามารถปรับให้ติดตั้งอุปกรณ์แพทย์ฉุกเฉินได้ ทำให้เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้สามารถทำหน้าที่เป็นทั้งยานพาหนะขนส่งและโรงพยาบาลเคลื่อนที่ในอากาศ ไม่เพียงแต่ฝรั่งเศสเท่านั้นที่ใช้ EC725 Caracal ประเทศอื่นๆ เช่น บราซิล เม็กซิโก อินโดนีเซีย มาเลเซีย และซาอุดิอาระเบีย ต่างก็เลือกใช้เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้เข้าประจำการ เนื่องจากความน่าเชื่อถือและความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับภารกิจในพื้นที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติการในป่าดิบชื้น ทะเลทราย หรือเขตภูเขาสูง ในด้านการลำเลียง EC725 สามารถบรรทุกกำลังพลได้มากถึง 28 นาย หรือบรรทุกสัมภาระหนักเกือบ 5,000 กิโลกรัมทั้งในรูปแบบการบรรทุกภายในและการยกของด้วยสลิงภายนอก นอกจากนี้ยังมีระยะเวลาปฏิบัติการที่ยาวนานด้วยความจุเชื้อเพลิงที่มาก และยังสามารถติดตั้งถังเชื้อเพลิงเสริมเพื่อเพิ่มพิสัยบิน ทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจระยะไกลได้โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยครั้ง ในด้านความเร็ว EC725 สามารถบินด้วยความเร็วสูงสุดกว่า 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีระยะปฏิบัติการมากกว่า 850 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเพียงพอต่อภารกิจส่วนใหญ่ของกองทัพ ไม่ว่าจะเป็นการส่งกำลังสนับสนุนในแนวหน้า หรือการเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยจากพื้นที่ห่างไกล สิ่งที่ทำให้ EC725 Caracal แตกต่างจากคู่แข่งคือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและความน่าเชื่อถือที่ผ่านการพิสูจน์มาแล้วจากสนามรบจริง หลายภารกิจในตะวันออกกลางและแอฟริกาได้แสดงให้เห็นว่าเครื่องรุ่นนี้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายที่สุด นอกจากนี้ความง่ายในการบำรุงรักษาและความพร้อมใช้งานที่สูงยังทำให้กองทัพหลายประเทศไว้วางใจเลือกใช้ ในเชิงยุทธศาสตร์เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ไม่เพียงเป็นเพียงยานพาหนะในการขนส่ง แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของระบบการรบสมัยใหม่ที่เน้นความยืดหยุ่น ความเร็วและความสามารถในการตอบสนองต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ในหลายประเทศ EC 725 ถูกใช้เป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศและกองทัพบก เนื่องจากสามารถทำงานร่วมกับเฮลิคอปเตอร์รุ่นอื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในอนาคต Airbus Helicopter ยังคงพัฒนาและปรับปรุง EC725 อย่างต่อเนื่องทั้งในด้านอาวุธระบบอิเล็กทรอนิกส์และความสะดวกสบายของนักบินและกำลังพล ทำให้มั่นใจได้ว่า EC725 Caracal จะยังคงเป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ที่มีบทบาทสำคัญในโลกการทหารอีกหลายทศวรรษ สำหรับผู้ที่สนใจเรื่องราวด้านยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีทางทหาร เฮลิคอปเตอร์ Eurocopter EC725 Caracal คือตัวอย่างที่ชัดเจนของนวัตกรรมที่ตอบสนองต่อความต้องการในสนามรบจริง และเป็นเหตุผลว่าทำไมมันจึงถูกยกให้เป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ที่ดีที่สุดในโลก ช่อง Thai Tactical ไทยแทคติคอลภูมิใจที่ได้นำเสนอข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์ทางทหาร เพื่อให้ผู้ชมทุกท่านได้เข้าใจถึงศักยภาพและบทบาทของยุทโธปกรณ์เหล่านี้ในยุคปัจจุบัน หากคุณชื่นชอบเนื้อหาประเภทนี้ อย่าลืมติดตามช่อง Thai Tactical ไทยแทคติคอลเพื่อไม่พลาดการอัปเดตใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีและอาวุธยุทโธปกรณ์จากทั่วโลก ขีดขีดขีด นี่คือสคริปต์ความยาวประมาณ 1,500 คำสำหรับวิดีโอ YouTube เกี่ยวกับ Eurocopter EC725 Caracal ที่คุณต้องการครับ คุณอยากให้ผมทำ title บวก Description บวก 20 Hashtag บวก 20 Tag บวก 20 keyword ค้นหา ภาษาไทย สำหรับวิดีโอนี้ด้วยเหมือนที่คุณเคยขอในงานก่อนหน้านี้ไหม